ถวายเทพผู้มีงาข้างเดียว
แล้วก็ขอบพระคุณนะครับในนามปู่ทุ่งนะครับ
พ่อทุ่งพ่อทุ่งจ้าพ่อทุ่งทำไมโยนแบบนี้ สิบหกธันวาฝากงานบูชาครูวัดสามพันโกก ลูกสาวไปแน่นอนนะ หมอเมธีไม่ต้องไปเชื่อ ยิ่งเมายิ่งแม่นนะฮะอาจารย์พรเทพอย่าอย่าถ่ายนะ สงสารแม่ด้วย เพลงนี้มอบให้พี่ชาย พระผู้มีเสียรเป็นคชสาร มหาเทพผู้ทรงประทานบันดาล อ่อนชัย พระพิฆเนศเสด็จทั่วทุกแห่งหน สถิตทั่วลาสากลบันดล ให้ความโชคดี
พระผู้เป็นเทพแห่งศาสตร์และศิลป์เป็นครูของศิลปินทั่วธานินพื้นปัตตภี พระเป็นยอดผู้กตัญญูกตเวที ทรงอยู่เหนือคนและพี่ เทพผู้มี งาข้างเดียว
โอสีคเน สาย นะมา ลาองค์เทวาพระองค์ผู้ทรงสร้างสรรค์ ผู้มีเมตตา ทรงแก้ปัญหาสารพัน ในโลก มนุษย์สวรรค์ เหล่าบาทพ่ายแพ้ฤทธี
พระผู้มีเสียรเป็นคชสาร น้อมนบนมัสการด้วยญาณและบารมีขอพระจงช่วย อำนวยพรให้โชคดี ห้าธันวาองค์ดีพ่อเอกพล ประธาน
และก็ขอขอบพระคุณนะครับ องค์ประธานในพิธีนะฮะที่มอบรางวัลให้กับคณะผู้ประกอบพิธีการพร้อมกับ
อาจารย์พรชัยเข้าที่เลยนะ
ของที่ระลึกด้วยนะฮะ
โอม สีคเนศสาย นะมา กราบองค์เทวะ พระองค์ผู้ทรงสร้างสาร พ่อทรงเมตตา ทรงแก้ปัญหาสารพัน ในโลกมนุษย์สวรรค์ เหล่ามารพาย แพ้ฤทธีขอบคุณพระเอกพลนะ พระผู้มีเสียนเป็นคชสาร
น้อมนบนมัสการ ด้วยญาณและบารมี
ขอพระจงช่วย อำนวยพรให้โชคดี เทิดทูนอยู่เหนือ เกสีเทพผู้มี งาข้างเดียวเทิดทูนอยู่เหนือเกสี วันชัยฝีมือดี บรรเลงเพลง ชวา
โอ้โหลูกสาวพ่อสามพันโบกพ่อขุนบรวงนี่ลูกคอนี่
ไม่ได้ไม่ให้เสียชื่อ
ยาวเป็นสองกิโลเลยนะฮะ
นี่ลูกสาว พ่อสีเขี้ยว
ลูกสาวคุณ ลูกสาวพ่อสี่เขี้ยวด้วย
ลูกสาวพ่อหลักใหญ่ลูกสาวพ่อ
บรวงนะฮะ
สามพันโบกลูกสาวพ่อ
โอ้โห เขากินหมดทุกคนเลยนะฮะ
ปู่พาม ปู่พามโคกพระเจดีย์ด้วย
โอ้โหน่ารักที่สุด
แล้วก็ลูกสาวปู่ปัจฉิมด้วย สิบสาม สิงหานะฮะเราไปพบกันที่ ด่านทับตะโกถึงเจ้าภาพจะไม่ได้หาหมอบิ๊กแต่หมอบิ๊กจะไปจ้ะ เพราะว่าพี่สาวคนนี้รักมาก แล้วก็ฝากงานบูชาครูน้องเจมใบสี จำไม่ได้วันไหนบอกด้วยนะ เนคชาเนบาเนคชาเนคชาเนบาเนคชา เนบาพระศรีคเนศด่านทับตะโก สิบสามสิงหาก็มา ทำไมร้องได้ก็ไม่รู้เนี่ย พ่อแม่หนูนึกออกดีดี
ได้ไปแล้วเนี่ยหลายดอก
เมื่อเช้าเขาบอกคิดอะไรไม่ออกเลยฮะ
มาเอาจริงๆเมื่อเช้านึกไม่ออก
ร้อง ร้องอะไรก็ร้องไม่ได้เขาบอก
เมื่อเช้าตอนเช้านี่ตื้อ
ตื้อเลย
อีกพระศรีคเนศอาจารย์ไผ่แห่งราชบุรีวันนี้ยังไม่เห็นหน้าอาจารย์ไผ่เลยนะฮะ
ยังไม่เห็นนะฮะอาจารย์ไผ่
จริงๆยังไม่เห็นน้องอัศวินว่ายังไงจ๊ะ
เออแม่อัศวินก็ยังไม่เห็นเลยเนี่ยทั้งคู่เลย
ไม่เห็นจริงๆอีกพระศรีคเนศ แห่งอาจารย์ต้นเดนายก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน ขอบวงสรวงพระเทวาธิบดีพระพิฆเนศจตุรทิอดิศรมีพระเศียรเป็นคชาฤทธิรอนทั้งอมรต่างนอบนบจบบูชาท่านทรงมุสิกราชเป็นพาหะองค์เทวาทรงปราดเรื่องเรื่องยศธาบุตรอิศวรนอนแนวแน่พระแม่อุมาได้พรว่าให้เป็นเด่งถึงก่อนใคร
อีกพระพิฆเนศวรแห่งบางเลนตำหนักองค์เสด็จปู่นารายณ์จากแก้วแม่สามภพแห่งบางเลน
อยู่ไหนจ๊ะ อีกพระศรีคเนศวรแห่งพรเทพวีดีโอ อาจารย์พรเทพจ๋า รักหมอไหม ถ้าอาจารย์พรเทพรักหมอ อาจารย์พรเทพต้องจัด ใช่ไหม
อีกพระพิฆเนศแห่งจันทบุรี
แม่นพิธีไหนกล่าวเชิญท่านก่อนจะได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์วิจิตรใส ตามตำราว่าทุกอย่างกระจ่างใจเชิญเทพไทยพิฆเนศเกตโลกา
ขอน้อมน้อมเนื้อเสียนสการะ บุตรเทวาองค์พระคเนศเรืองฤทธากราบยอกรขอพระพรบูชาเสด็จลงมา อวยชัยให้พร
อีกพระศรีคเนศแม่ศรีอุมาแห่งบ้านดอนใหญ่ โอมกังกรปฏิเย
โอดิยา
ปั๊บบ้า
วันนี้เจ้าภาพบอกว่าให้หมอบิ๊กดูแลดูแลคาตุกาให้ดี อันนี้พี่ชายนะฮะ พระศรีคเนศสิบสามสิงหา ยังไม่เห็นหน้าเลยนะครับพ่อสาวพันโบกแต่ว่าในโพยเนี่ยเขามีชื่อพ่อสาวพันโบกแม่นภาเมืองทอง แต่หมอบิ๊กเขาไม่ใส่นะพ่อ
เขามีหมอ
หนูน้อยใจมากนะ
เขามีหมอวิกกำแพงเพชรอยู่ไม่ใช่เหรอ
พ่อเชื่อไหมว่าหนูน้อยใจจริงๆอันนี้เป็นพี่สาวที่หนูรักมาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นเจ้าภาพตัวเอง เดี๋ยวไป
ถ้าแรกเรื่องพระคเนศวิเศษศักดิ์ฤจอมไตรจักรมาสารเรื่องฤทธิไกล วิชัยชาญชำนิชำนาญด้วยเจนจิตวิทยา เสียนกะลี
กะรีสีแดงชาแสนประหลาดน่าดูเป็นนักหนา แต่อย่าไว้เธอใส่ได้เสียงา ลักแล้วกลาสามีภา พระบิตุโร
อีกพระศรีคเนศองค์เทวประธาน โอมศรีคเนสายะนามะ
ด้วยรามปัสสุรามไกรา จะเฝ้าพระปิตุราชดังสมประสงค์จะเข้าไปในวิมานบรรยงพระโคจพักจึงตรงเข้าห้ามลา โรดโกรธ
โกรธถึงวิวาทและต่างคนต่างอ่านไม่เกรงข้ามพระคันดาบดีเสียที่ ต่อพรามพระสุรามกว้างกวาดไม่ร้านร้อน
อีกองค์ฤาษีคเนศแห่งดอนชะเอม เจ้าปู่ศรีสุโธราชา อีกองค์เจ้าปู่นิลการแห่งดอนชะเอมพ่อจ้า
กระยาจำม่อมและลำสันและพิโรหิตประพันธ์กลั่นกำแห
สิบสามสิงหา
ง ส่งเครื่องเรื่องรามารามแดงแสงกายจับแสงวลาพร
พระเป็นใหญ่ในปวงวิทยาสง่าทรงซึ่งวินัยสโมสรเป็นเนืองนิดประสิทธิ์ประสาทพร สถาพรสวัสดิ์วัดเนธนา
ขอบพระคุณพระพิฆเนศด่านทัพตะโกพร้อมทั้ง ปู่ศรีสุโธแห่งดอนชะเอม
ครับ
สองหมื่นล้านนะครับ
สองหมื่นล้านวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
สุดยอด
แล้วก็ฝากพิธีบูชาครูเจ้าปู่ผู้ชงขี้เมาแห่งบ้านดอนเยโฮ
เมื่อไหร่ฮะ
ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนไปด้วยนะครับ
และงานน้องเจมส์ใบสีเมื่อไหร่ฮะพ่อฟิล์ม
โอมโอม
น้องเจมส์ใบสีเท่าไหร่เมื่อไหร่บอกด้วย
โอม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 คเนชาคเนชาชรณัง
สิบสามธันวา
คเนชาคเนชาชรณังโอมโอมชรณังโอมโอมชรณังชรณังคเนชา
ฝากงานบูชาครูวันที่สิบสามธันวางานพ่อเจมส์ใบสีด้วยนะจ๊ะ
วอนวอนร้องวอนบูชา วอนวอนร้องวอนบูชาเจ้าไอยราเสด็จลงมาไล่ละไม่หน่วยลูกไหว้วิงวอนขอพรเจ้าไอยรา
ช้าช้า
วอนวอนวอนขอพรองค์พิฆ เน
วันวันวันวอนขอพรพระพิฆเนศ
ศ เสด็จลงมาปกเกตพระพิฆเนศเดชอหิราขอพระพรบูชา
กราบอัญเชิญพระศรีคเนศปานบุรีขอพรบารมีไอยรามปานบุรีพ่อเจ้ากราบการประนมสันเสดประจวบคีรีขันธ์เขาก็มาออก
จริงหรือเปล่า
ไหววิงวอนขอพระพรวอนเทวาสีคเนศอัญเชิญลงมาประจวบลงมาและประทานพระพรสีคเนศปานบุรีพ่อยาเสด็จมาประทานพระพร
อีกพระศรีคเนศแห่งบ้านน้ำพุ
แล้วก็
พ่อจ๋า
ขอฝากไว้นะฮะในวันที่เก้าและวันที่สิบกันยานะฮะพิธีบูชาครูหลวงปู่มุนีบ้านดอนใหญ่สถานที่แห่งนี้นะครับ
พบกันแน่นอนนะฮะ
วันที่เก้าและสิบกันยายนนะครับ
และวันที่ เก้าและสิบธันวาก็ไปพบกันที่มหาสารคาม
ไปเด้
เจค
อ
ไป
เนเจคเนเจคเนสเดวา
อาเจคเน
เจคเน เจคเนเจคเนสเดวา
มาเดชนเดปารวติปีนมาเทวา
มาตา
มาตจากิปารวติปิตมหาเดวา
ปิลมาเด วา อีกพระศรีคเนศแห่งบางตาลแม่ฮาดและเทวี
เจคเนสิเจคเนเจคเนสเดวา
อาเจ
เจคเนเจคเนเจคเนสเดวา
มาตชกิปารบติปิลมาเดวา
มาเดชติปารวติปีนมา
เดวา
เทวา
ลูกกระใบวิงวอนลูกขอพระพรแม่หาดบูชา
กราบไหว้วันทาแห่งบางตาลพระสุริศรี
กระใบวิงวอนลูกขอพระพรเชิญบารมี
ลงสู่พิธีบัดนี้น้อมไหววันทาน
อาเจคเนเจคเนเจคเนสเดวา
เจคเน เจคเนมันเนสเดวามาเตชติปา
มาตชกิปารบติปิลมาเดวา
มาเตชติปารวติปีนมาเท
อาเจคเนเจคเนเจคเนสเดว
วา
เจคเนเจคเนเจคเนสเดวา
า มาตชกิปา ระบาตีปีนพอสามพันโบกก็มา
ถวายรำฝัดข้าวต่อองค์พระศรีคเนศ ฝัดข้าว
ฝาก ฝากพ่อสามพันโบกด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับในนามพ่อเขาตะนาวศรีนะครับท่านอาจารย์ดังนะครับแล้วก็ขอบพระคุณนะครับ
ฝากพ่อหนูไว้ด้วยนะฮะพ่อสาวพันโบก
ฝากทำไมลูก
ก็ฝากไว้ไง
หนูต้องฝากตัวเองไว้กับเขาลูก
ไม่เป็นไรหนูฝากพ่อ
แม่นางโดนเองสามเชยและไม่งามแล้วโห
เชิบเชิบ
สองมือเจ้าจีบกระดงงามเป็นวงชดช้อย
แม่นางนวลเอ๋ยสามเชยไม่งามระหงสองมือจะกรีดกระดงงามเป็นวงชดช้อยปัดเอ๋ย
ฟาดเอ๋ยฟาดข้าวเมษามาช่วยกันฟาด
พระพายก็รามช่วยพาดระอองข่าวปัดเปลวไฟ
ปัดเอ๋ยปัดข้าวแม่สาวมาช่วยกันปัด
ฟาดเอ๋ ย
พระพายกระโบกช่วยพัดละอองข้าวปัดเปลวไป
พระพาย
ยังไงก็ดูแม่ตุ้มกับแม่ฮาร์ดอย่าเพิ่งกลับนะฮะกลับพร้อมกันนะจ๊ะ ยำสุริยาทอแสงฟ้าแดงตะวันคล้อยต่ำกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วก็เริ่มอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามลำมาพบคนงามตามสัญญาบ้านเนื้อก็เล่นลำวง
ชัดชา
แสะมองสนุกเฮฮาหนุ่มๆแล้วก็ผ่านนักข่าวเจอสาวๆอย่างคิ้วเหลียวตาเสียงดนตรีก็ขึ้นดังก้อง
เสียงดนตรีก็ขึ้นดังก้อง
ทิ้งน้องน้อยทิ้งน้องน้อย
เอาทิ้งน้องน้อยแล้วมาทิ้งน้อง
ทิ้งน้องน้อย
กลีแตรมาเล่เล่นตร
น้อย
ลิ้นปล่อยและมาไรเร่นแตร
อย ปะที่ละแม่ทนโท
ปะทีละแม่นทนทน
เสียงกองทวนเย้าใจเหตุไฉนพระสามพันโบกไม่มาเหตุไฉน
เหตุไฉนแล้วจึงไม่มา
พอสา มพันโบกยังไม่มา
ปู่มุนี ปู่มุนี
แล้วก็ขอบพระคุณนะครับกายสขาร่างน้องเบียร์นะครับ
ปู่มุนีนี่ขนาดผมยังไม่ตายนะมันยกผมมาเป็นอัลบั้มเลย
เอาไม่ได้หรอกหมอบิ๊กจะต้องเรียนแบบทุกพระองค์ โดยเฉพาะ
<laughs> มึงมึงเกรงใจพี่ใหญ่ด้วย
หมอเมธีขออนุญาตไม่เรียนแบบ
นี่ ทำไมอะ
เพราะว่าแบบอย่างไม่ดี หนูรักพี่เมธีนะ ทิ้งน้องน้อยทิ้งน้องน้อยทิ้งน้องน้อยแล้วเรามาทิ้งน้องน้อย
แม่หญิงที่อยู่กับบ้านเฮ็ดงานและก็กนาอายตามคลตักน้ำปั่นได
ตัก้ข้าละตำน้ำปัดได้
รวมแรงกันลายก็พร้อมใจก็สิหา
ปาทนปะ
รวมแรงกันลายก็พร้อมใจก็สิหา
แม่นางแห่งบางยา
อีนี่เริ่มเลือนแล้ว
ยังยางดังเดือนเคลื่อนคลอยอยู่สูงมันได้ออกไม่น้อยจงงามเลือนลอยละห้อยหวยหา
แม่นางแห่งปากยากเยือกยักและมันเดือนเคลื่อนคลอยอยู่สูงกระดอกไม้ดอยยังเลื่อนลอยลอยโหยหายังเลื่อนลอยลอยโหยหาฟัดเอ้ยฟัด
ฟัดเอ่ย
ชัดชา
ข้าวแม่สาวมาช่วยกันฟัดพระพายกระบายโบยพระองค์ข่าวฟัดปิวไป
ชา
ฟัดเอ้ยฟัดข้าวแม่สาวมาช่วยกันฟัดพระพายกระบายโบยพระองค์ข่าวฟัดเปลิวไป วันนี้ต้องขอประทานอภัยเจ้าภาพนะ
เพราะว่า
เขาก็หามาเป็นโหราเหมือนกัน
จริงๆแล้ววันนี้มีรายชื่อทั้งหมดเจ็ดโหรา
ครับผม
อันนี้พ่อ ขุนบุรวงศ์ก็
ยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะ
มาทำแทนให้หมอขวดนะฮะวันนี้
ขอบพระคุณปู่ศรีสุโธแห่งดอนชะเอมด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ขอบคุณนะครับหลวงปู่มุนีนะฮะ
เอาทิ้งน้องน้อยแล้วมาทิ้งน้องน้อย
เอาทิ้งน้องน้อยแล้วมาทิ้งน้องน้อย
ติดแรมาเล่นเล่นตรอย
ติดต่อยมาไรเร่นแตร
ปาทินาเมทนทน
ทวนทนปะทีละแม่ทนทน
ปะทีละแม่ทนทน
เสียงออกโยนยาวใจเหตุฉะนั้นอายจึงประมาเหตุ
ฮี
เหตุไฉนอายจึงประมา
ฉะนั้นอายจึงประมาพอลอกให้ลูกมาหา
สะ
ลูกยาแล้วต้องยืดเจ็บใจติดแตรมาเล่เล่นตรอยติดต่อย
เฮ้ เฮ้ ลิ้นต่อยมาไรเร่นแตร
โอ้พอเขาตะนาวสีคอบารมีเชิญมาลูกวันทาร้องอ่อนขอพระพรละไว้วอนเอ่ยขอพระพรละไว้วอนเอ่ย
โอ ประสีคเนเทพพระเจ้าแห่งความสำเร็จ โอมกัมกรปติเยโมดิยา
สิทธิ์วันชัยมิวสิกจบแล้วลงบุญส่งมาเสมเข้าที่ ขออนุญาตท่านสรุติภาพทุกท่าน
ไม่เป็นไร
ก็ในเมื่อวันนี้ ไม่ได้เป็นโหราก็ขอถวายเพลงหนึ่ง ถวาย องค์พ่อปู่ดอนใหญ่บรมครูปู่ใหญ่ นะก็รู้จักกันมานานมากเคารพนับถือตลอดกาล
นานจนจำไม่ได้นะฮะ
ครับผมเจอตั้งแต่ปู่ผมยังดำอ่ะตอนนี้เป็นสีน้ำตาลแล้วอ่ะ